นี่คือบทนำของ Chevrolet Spin ปี สองพันยี่สิบห้า ในภาษาไทย Chevrolet Spin ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถ เอ็ม พี วี ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ ผสมผสานดีไซน์ทันสมัยเข้ากับเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและความสะดวกสบายที่เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ขับขี่ในเมือง มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่โดดเด่น อุปกรณ์ภายในที่อัปเกรดและระบบความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้น ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มรถประเภทเดียวกัน ต้องการให้แปลรายละเอียดส่วนอื่นด้วยไหมครับ นี่คือคำอธิบายเฉพาะส่วนของดีไซน์ภายนอกของ Chevrolet Spin ปี สองพันยี่สิบห้า ในภาษาไทย ดีไซน์ภายนอกของ Chevrolet Spin ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบฝากระโปรงหน้าที่สูงขึ้นและบังโคลนที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด ทำให้ตัวรถดูใกล้เคียงกับรถ เอส ยู วี มากขึ้นสะท้อนภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและมั่นใจยิ่งกว่าเดิม หากต้องการดูภาพประกอบหรือเปรียบเทียบกับรุ่นก่อน บอกได้นะครับ นี่คือคำอธิบายเฉพาะส่วนของดีไซน์ภายในของ Chevrolet Spin ปี สองพันยี่สิบห้า ในภาษาไทย ภายในของ Chevrolet Spin ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อความสะดวกสบายและความทันสมัย ภายในห้องโดยสารมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบเอ็ด นิ้ว และหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลขนาด แปด นิ้วพวงมาลัยแบบใหม่เบาะนั่งดีไซน์ใหม่และวัสดุตกแต่งคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความหรูหราพร้อมรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงบริการ OnStar สำหรับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือฟีเจอร์อื่นๆภายในรถไหมครับ รายละเอียดเครื่องยนต์ กำลังสูงสุด แรงบิดสูงสุด อัตราส่วนกำลังอัด ระบบจ่ายเชื้อเพลิง ประเภทเชื้อเพลิง ความเร็วรอบสูงสุดของเครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อน ระบบเกียร์ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสิทธิภาพการขับขี่หรือรายละเอียดอื่นๆของ Chevrolet Spin ปี สองพันยี่สิบห้า โปรดแจ้งให้ทราบครับ รายละเอียดเพิ่มเติม เครื่องยนต์ กำลังสูงสุด แรงบิดสูงสุด ระบบเกียร์ ระบบขับเคลื่อน หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัตราเร่งหรือการประหยัดน้ำมัน โปรดแจ้งให้ทราบครับ อย่างไรก็ตามหากคุณสนใจรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อาจพิจารณาการนำเข้ารถยนต์จากต่างประเทศ ซึ่งมีราคาประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ โดยต้องคำนึงถึงภาษีนำเข้าค่าขนส่งและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนำเข้ารถยนต์หรือรายละเอียดอื่น ๆ โปรดแจ้งให้ทราบครับ ยินดีมากครับ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นอื่น ๆ หรือมีคำถามด้านยานยนต์เพิ่มเติมในอนาคต อย่าลังเลที่จะถามนะครับ ขอบคุณที่รับชมและขอให้คุณมีวันที่ดีครับ